เฮ้ยนี่มันรถบังคับราคาถูกดีหว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันจะราคายี่สิบบาทได้ทุกคนโอ้โหนี่มันน่าสนใจนะน่าสนใจนะเออแต่ต้องจัดสักอันแล้วเออเดี๋ยวขอโทรแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าป้าปีชาใช่ไหมเออเอาเอามาเอาอันนี้น่ะคันละยี่สิบบาทเนี่ยเอามาคันนึงนะโอเคโอเคไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงนะ
เกินปุยมุ้ย
เฮ้ยปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ย รู้สึกยังไงครับ มาแล้วเรามาแกะกันเลยนะทุกคนปะ let's go โอ้โหว้าวทุกคนดูดิเฮ้ยโหมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นลูกกระตาเหมือน Lightning McQueen แหละทุกคนดูดิ โอ้ข้างหลังมันจะใส่แบต สอง เอ นะครับสองก้อนนะครับโอ้โหโคตรเท่อะนี่เป็นรถบังคับที่ถูกที่สุดในโลกเลยนะครับผมเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไปหน้าถอยหลังได้อย่างเดียวนะอะไรมึง โอเคทุกคนผมใส่แบตใส่ฐานเรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูกันที่ว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่านะทุกคนไป let's go เฮ้ย
เฮ้ย เกินปุยมุ้ย
เฮ้ย
คนแรง
เย้เกินปุยมุย
แรงกว่ารถบังคับแถวบ้านอีกนี่สินะที่เขาเรียกว่ารถบังคับที่แท้จริง
นี่แหละ
บังคับพร้อมสาย
เจ็ดขาดครึ่งเลย โอ้โหมันต่อตรงเลยนี่หว่าทุกคนดูดิ
มันไม่ได้ต่ออะไรเลย
เฮ้ยโคตรเท่
โคตร
ถ้าใส่มอเตอร์ปีศาจจะเป็นยังไงวะเฮ้ย ก็เท่ยี่สิบบาท <laughs> กำไรอยู่ไหน
มอเตอร์กับปลาไปห้าบาทแล้ว
ปุยหมุย คิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวขอเป็นตัวไปทำก่อนแล้วกันไป let's go
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now, calling you all out. Take
โอเคครับผมแล้วผมก็ถึงที่ที่เล่นแล้วนะอ่ะมา เรามาลองขับกัน ไปหน้ามันถอยหลังนะ
โอ้ย เกินปุยมุ้ย
มุย มุยอะไรเนี่ยนะ
เฮ้ย
โอ้ยหมาถูกขัง
เฮ้ย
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 เราต้องไปช่วยไหมเนี่ย
มันเป็นช่วยอะไร
เอา
มันเขาเป็นหมาใครเขาขังไว้เลี้ยงหรือเปล่า
ทำไมเขาขังไว้อ่ะ
เป็นสุนัขบ้าเปล่าติดโควิดหรือเปล่า
มาที่โควิด อืม
โอ้โหโคตรแรง
โอ้ โอ้ขออนุญาตเหยียบบนโต๊ะนะครับ อู้ อุ้ย อุ้ยเออ
เฮ้ย
พังครับ
อุ้ยมุย
พังครับ
พังครับ
พังครับจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมนะครับผมก็ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไปนะครับผมนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะโอ้
แค่นี้ก็ทำให้จันสดใสเฮ้ยมีคนมองดิ ถ่ายเขาด้วย
ใครร้องเพลงวะ
อะไรเนี่ย
Hello guys.
อะ
อุ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนเนื้อ อุ้ย
What the fuck What the more เอออันเนี้ยความจริง
อันนี้ความจริงสามสองหนึ่งไป
ไม่เน้นเข้าทางครับเน้นเข้าเสาเออ เอ้ย <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เออถ่ายทำสารคดี
เฮ้ยอะไรนี่
นี่
เออดำอ่ะ
หิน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 อ่า โอ้เนี่ยอันนี้รุ่นของจริง
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย ตีดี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 
เฮ้ย โอ้ยก็ดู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 
โอ้โห
โอ้
พัง
โอ้พังนะเฮ้ย
มันอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้โหหลุดเลยทุกคน
โอ้น็อตรุดน็อตรุดน็อตรุดเฉยโอ้น็อตตรงนี้อีกแล้วฮะเดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นกูคิดเห็นอะไรดำๆมาดูดูดู
ก็มันไม่มีกระก้อนหิน
ไอ้ก้อนหินเหรอ
เออเนี่ยมันชนนะเนี่ย เออ
ปุยมุย
อย่าเหวอครับผมอย่าเหวออะไรกัน
ปุยมุย
กะกะดีก็ล้มหล่อนแน่
น็อตตัวซัมนี่
สำไหน
ซัมยิหน่อยๆนะ
ก็คือมันขับต่อได้ไหม
ไม่ได้ดิ
ไหนลองขับสิ โอ้โห โอ้ ก็คือว่า
เนาเตอ
เดี๋ยวขับรถเล่นไหมล่ะ
ไหนลองมือลองมือ ขอมือ
เพื่อความอุ่นครับ
ไม่อุ่น
ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย
เออมันไม่ได้รอดนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยแข็งไหมล่ะ อี พี หน้าแข็งไหม <laughs> เอารถตาชาญกับรถจ่ามาแข่งกันไหม
เอาดิ
เออดิอ่า อี พี หน้านะครับผมถ้าใครอยากให้มาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเออไปทีนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้นะ see you again next time ครับ
มันพัง
เดี๋ยวเราจะไปดูหมาที่ว่าโดนขังกันนะครับผมไปเดี๋ยวเรา
เขาจะว่าเราบุกส่วนเกินที่เขาไหมล่ะ
เฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะ
มันเป็นอันนี้นะมันเป็นโรงปุ๋ยนะมันเป็นที่สาธารณะ
ปุ๋ย ปุ๋ย
มันมันคือหมาหน่อยนะ
ตึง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 
ในกล่องมองไม่เห็นนั่นแหละ
อ่ะ
แล้วมึงเห่าเพื่ออะไรเนี่ยก็คือ มาขับรถมาครับได้ฟังเพลงสดครับทุกคน ก็คือมันออกได้นะทุกคนคือว่าตอนแรกผมนะเห็นมันอยู่ในกรงใช่ไหม
อ่ะนั่นไง
ไหน
คันตูด เฮ้ยเป็นแก๊งเหรอเป็นแก๊งเลยโอ้โหเป็นแก๊ง
ไม่กอด
โอ้ my god I'm choking. Stop! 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 Stop!
มันมา
บอกแม่งเลยบอกแม่งเลย
บวก บวกนะทุกคน บวกนะบวกนะ โอ้ my fucking no โอ
Oh my god
้ โอ้ my god
Oh my god
dog dog โอเคโอเคนะครับผมตอนนี้คืออะไรครับ
โอเคโอเค อะไรครับเนี่ย เฮ้เฮ้
เฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยมานี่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 
มานี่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 
เฮ้ยมานี่เฮ้ยมานี่เฮ้ยมานี่เฮ้ย
มานี่มาเอ้ยให้ติ๊บนี่ให้ตังค์นี่
เนี่ย ให้ตังค์ให้ตังค์
ให้ตังค์ให้ตังค์ เฮ้ยรถไหลรถไหล มีอยู่คนครับมีอยู่คนครับเอาไหม
อ่าเนี่ยมาเอาเนี่ยเนี่ยแจกแจกแจก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอามาแจกครับแจกครับอ่าสามอันนะ เอาไหมเอาไหม
มาเดินเอาเดินมาเอาครับเดินมาเอาครับ
มาเอาครับ อ่าเอาไปคนละสามอันนะขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังอ่าขอบคุณครับเอาไปให้ใครนะ
ขอบขอบคุณยังขอบคุณยัง
เดี๋ยวแบ่งกันกันเลย
เอาเอาเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกแจกแจกรวยรวย
เออ แจกรวยอ่ะ
รวยรวย
<laughs>
อ่า
อ่า
โอเค
ทำบุญทำทาน
<laughs>